อาหารบำรุงไต 10 ชนิดเพื่อสุขภาพที่ดี ไตยอดเยี่ยม ด้วย 10 อาหารบำรุงไต ฟื้นฟูไต ช่วยอ่อนเยาว์ตลอดกาล สุดยอดอาหารบำรุงไต อาหารบำรุงไต สุขภาพไต ดียอดเยี่ยม ดีเยี่ยม อาหารที่ทำให้ไตแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไตทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคไต ไตดีก็ต่อสู้โรคภัยต่างๆได้ดี มีชีวิตได้อีกยืนยาว เพื่อมีสุขภาพดีได้อย่างยาวนาน อาหารที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงไตให้แข็งแรง ควรรับประทานอาหาร มีดังต่อไปนี้ 1. กระเทียมสด ในกระเทียมมีสารอะลิอิน เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดี มีฤทธิ์ยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และเชื้อราต่างๆ ได้ดี ทั้งยังมีคุณสมบัติช่วยขับสารพิษในกระแสเลือด จึงทำให้เลือดในร่างกายของเราสะอาดมากยิ่งขึ้น กระเทียมมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด และลดอาการเส้นเลือดตีบ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ที่สำคัญกระเทียมช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคไต และลดการอักเสบต่างๆในร่างกายได้ดีอีกด้วย นอกจากนี้กระเทียมยังมีบทบาทสำคัญ ช่วยลดคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือด จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน โดยมีการวิจัยพบว่ากระเทียมสามารถลดความดันโลหิตลงได้ และช่วยลดความเสี่ยงเกิดโรคไตได้จริง 2. หอมหัวใหญ่ ในหอมหัวใหญ่มีสารธรรมชาติ คือสารโปรตาแกลนดินในปริมาณสูง ที่มีคุณสมบัติช่วยลดความหนืดของเลือด และมีสารอะลิลิกไดซัลไฟด์มีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยลดความดันโลหิต จึงนิยมนำมาประกอบอาหารให้กับผู้ที่เป็นโรคไต รวมทั้งช่วยป้องกันการเกิดโรคไตในคนปกติทั่วไป เพื่อให้ไตแข็งแรงดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วย 3. หอมแดง หอมแดงมีซัลเฟอร์และสารเคอร์ซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับไต และช่วยล้างพิษให้ไต ทำให้ไตทำงานได้ดีมากขึ้น เป็นอาหารบำรุงสุขภาพ และยิ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีระดับครีเอตินินในเลือดระดับสูง หรือผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคไตนั่นเอง ช่วยลดความดันของเลือด และลดภาวะการทำงานของไต ในผู้ที่มีครีเอตินินสูง จะทำให้โรคไตมีอาการลดลงและดีขึ้นมาได้ โดยหมายเหตุระดับครีเอตินินสูง ซึ่งหมายถึงโรคอะไรก็แล้วแต่ที่ทำลายเนื้อไต หรือทำให้การทำงานของไตลดลง ซึ่งทำให้มีการเพิ่มขึ้นของครีเอตินินในเลือดได้ แต่หอมแดงนี่แหละที่จะช่วยทำให้ไตดีขึ้นมาได้ นั่นเอง 4. กะหล่ำปลี เนื่องจากกะหล่ำปลีมีปริมาณของเกลือโซเดียมต่ำและมีโพแทสเซียมต่ำ จึงช่วยลดภาวะการทำงานของไต ไม่ทำให้ไตทำงานหนักมากเกินไปได้ ไตจึงขับล้างขจัดสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายได้ดี และช่วยขับปัสสาวะช่วยบำรุงไต นอกจากนี้กรดทาทาริกในกะหล่ำปียังช่วยยับยั้งและขัดขวางไม่ให้น้ำตาลและแป้งกลายเป็นไขมัน จึงช่วยทำให้ระดับคอเลสเตอรอลลดลงได้นี่เองกะหล่ำปลีเป็นผักมีเส้นใยอาหารสูง มีวิตามินซี และยังมีกรดโฟลิกช่วยป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยลดโรคความดันโลหิตสูง สามารถเชื่อมโยงต่อไปทำให้เกิดโรคไตได้ด้วย และที่สำคัญคือกะหล่ำปลีอุดมไปด้วยสารกลูตาไทโอน ซึ่งมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยพืชตระกูลกะหล่ำ กะหล่ำปลีสีเขียวประกอบไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งมีวิตามินซีและวิตามินเคที่ดีมากต่อไต 5. เนื้อปลา ได้แก่ ปลาสวาย ปลาช่อน ปลากระพงขาว ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลาแซลมอน และปลาแมคเคอเรล เป็นต้น ซึ่งอุดมไปด้วยโปรตีนและโอเมก้า 3 ที่มีคุณสมบัติช่วยลดความข้นเหนียวของเลือด ช่วยควบคุมความดันเลือด และป้องกันการอักเสบของอวัยวะต่างๆ จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน ป้องกันโรคหัวใจ บำรุงระบบประสาท บำรุงสมอง บำรุงไต ลดการอักเสบ และลดการเสื่อมของไตได้ด้วย ซึ่งการรับประทานเนื้อปลาเป็นประจำ จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ลดความดันโลหิต และลดคอเลสเตอรอลสูง ซึ่งเป็นสาเหตุที่จะนำไปสู่การเกิดภาวะไตเสื่อมลงได้นั่นเอง 6. เครนเบอรี่ เครนเบอรี่ ความเป็นกรดอ่อนๆของผลเครนเบอรี่จะช่วยเพิ่มความเป็นกรดของปัสสาวะ จึงป้องกันการตกตะกอนของแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดก้อนนิ่วได้ เครนเบอรี่มีสรรพคุณช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในปัสสาวะ ช่วยไตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันการเกิดนิ่วในไต ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ช่วยรักษาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ และช่วยรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้อย่างเห็นผล นอกจากนี้แครนเบอรี่ยังอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมีหลายชนิด อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงมาก และมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ช่วยลดการอักเสบ รวมทั้งช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี เราจึงควรดื่มน้ำแครนเบอรี่เพื่อบำรุงไตให้แข็งแรง ปราศจากโรคได้เป็นอย่างดีอีกด้วย 7 แอปเปิล แอปเปิลมีคุณสมบัติช่วยในการย่อยสลายไขมันที่อยู่ในไต ช่วยล้างพิษในไต ช่วยขับโลหะหนัก และลดคอเลสเตอรอลในไตได้ โดยวิธีการรับประทานแอปเปิลที่ดี ควรล้างให้สะอาด โดยไม่ปอกเปลือก ซึ่งจะเป็นการเสียคุณค่าทางโภชนาการออกไป โดยเราสามารถรับประทานแอปเปิลได้วันละ 1-2 ผล หรือดื่มน้ำแอปเปิลวันละ 1-2 แก้ว เพื่อบำรุงรักษาไต และช่วยทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีได้อยู่เสมอ 8. งาดำ งาดำมีสรรพคุณป้องกันตับและป้องกันไต บำรุงไต ช่วยดูแลไตให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา ชะลอวัย ทำให้ผมดกดำ เงางาม คงความเป็นหนุ่มสาว และป้องกันมะเร็ง ยังเป็นยาระบายอ่อนๆ ได้ด้วย งาดำมีฤทธิ์กลางๆ หรือเรียกว่าฤทธิ์สุขุม รสหวาน เหมาะสำหรับบำรุงไตให้แข็งแรง สุขภาพดี โดยชาวจีนถือว่างาดำเป็นสุดยอดของอาหารบำรุงไตในทางการแพทย์ธรรมชาติ จึงใช้งาดำหลากหลายรูปแบบทั้งแบบบดละเอียดและทั้งสกัดออกมาเป็นน้ำมันงาดำ บำรุงและรักษาร่างกาย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ชะลอวัย และกำจัดสารพิษที่ไตได้ 9. เห็ดหูหนูดำ เห็ดหูหนู มีสรรพคุณช่วยบำรุงไต และป้องกันไตจากโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับไต ทำให้ไตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็ดหูหนูดำจึงมักถูกนำมาใช้ประกอบอาหารเพื่อบำรุงไต บำรุงระบบย่อยอาหาร ช่วยฟอกเลือด ลดคอเลสเตอรอลสูง และยิ่งเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในทางเดินกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในไต จะช่วยทำให้มีอาการที่ดีขึ้นมาได้ 10. อาหารบำรุงไต มักจะเป็นอาหารกลุ่มที่มีสีดำ ได้แก่ งาดำ ถั่วดำ เห็ดหูหนูดำ เกาลัด ข้าวเหนียวดำ และยังมีพุทราจีน น้ำลำไย โดยถั่วดำช่วยบำรุงไต บำรุงม้าม มีโปรตีนและไขมันที่ดีต่อสุขภาพ บำรุงสุขภาพ บำรุงไต และโดยเกาลัดก็ช่วยบำรุงไตได้ดี มีประสิทธิภาพ บำรุงร่างกาย บำรุงม้าม กระเพาะอาหาร ให้มีสุขภาพที่ดี และยังช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย สุขภาพไตก็ดีขึ้นด้วย เช่นกัน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ